แม้ในขณะนี้เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเริ่มเปิดนโยบายแพรมๆกันมานะครับ คำถามที่สำคัญคือว่าบรรดานโยบายที่พูดที่หาเสียงเป็นวาทกรรมสวยหรูในขณะนี้ ในทางปฏิบัติเนี่ยเอามาใช้ได้จริงไหมอันนี้สำคัญนะครับผมคิดว่า วัฒนธรรมการเมืองของคนไทยเนี่ยมันพัฒนามาไกลมากไม่ได้จบแค่คูหาเลือกตั้ง หย่อนบัตร ลงคะแนนแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันเพราะมีกระบวนการมี การตรวจสอบมีการประเมินบทบาทของสสบทบาทของพรรคการเมืองที่เขาเลือกไปรวมทั้งนโยบายที่ ให้สัญญาประชาคมไว้เนี่ยว่าสุดท้ายไปถึงฝันหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันก็มีแล้วเวลาเรา ชนะเลือกตั้งบางพรรคเนี่ยเป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ย พอไปรวมกับพรรคอื่นนโยบายที่หาไว้สุดท้ายก็มีคำอธิบายว่าอ๋อมันทำไม่ได้เพราะว่าเราเป็นพรรคเล็กเราคุมกระทรวงอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่กระทรวงที่เราต้องการเราต้องยอมเขา นโยบายที่หาเสียงไว้เลยไม่ได้ทำหรือทำแต่ทำนิดๆหน่อยๆเราไม่ได้มีอำนาจจริงนี่คำอธิบายที่หนึ่งนะที่ผมได้ยินนะครับคำคำอธิบายที่สองก็คือเวลามันสั้นอ่ะมันทำไม่ได้นะครับแล้วก็สถานการณ์มันเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับนี่เป็นคำอธิบายที่คุ้นกันอันที่สามก็จะเป็นประเด็นเรื่องหาเสียงไว้ประเภทพอมีอำนาจนี่ลืมไปเลยก็มีนะครับคือไม่ได้ทำหรือทำตรงกันข้ามก็มี อันนี้ก็เป็นอีกแบบที่ผมคิดว่าเราต้องติดตามตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะผมคิดว่าการเมืองไทยในขณะนี้การพิจารณานโยบายเนี่ยเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับประชาชนเริ่มสนใจเริ่มทวงถาม นโยบายจากนักการเมืองจากพรรคการเมืองมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็น วัฒนธรรมการเลือกตั้งที่ก้าวหน้าขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ไปติดเรื่องสินบนสินบาทซื้อสิทธิ์ขายเสียงกัน แบบที่ผ่านมาหรือเรื่องโปรถัมภ์แบบเดิมๆเท่านั้นนะครับเรื่องนโยบายมีการแข่งขันกัน กันมากขึ้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นด้านบวกของการเมืองไทยที่มันก็พัฒนามาแหละ นะครับจะบอกว่ามันอยู่กับที่ก็ไม่ได้นะครับหลังๆแต่ละพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคใหญ่เนี่ยก็พยายามทำวิจัยนะครับค้นคว้าหาข้อมูลนะครับทำนโยบายใหม่ๆออกมาซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับแต่ภาพรวมทางนโยบายเราก็ต้องยอมรับอยู่ว่ามันยังไปติดกับเรื่อง ประชานิยมอยู่ นะครับยังไม่ออกจาก ฐานคิดเรื่องประชานิยม นะครับคือกลายเป็นเม็ดเงินเป็นตัวตั้งมันมีคำถามใหญ่ไงว่าเอาเงินจากไหน ค่าแรงเท่านั้นนะครับเงินเดือนขั้นต่ำเท่านี้ นะครับจะทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นเนี่ยเรายังกู้ตังเงินเราพอไหมในกระเป๋าถ้าไม่พอเพดานกู้จากนี้มันเหลือเท่าไหร่กันแน่มันเพียงพอจะทำเมกะโปรเจกต์หรือไม่นะครับมีกระแสมีเสียงแต่ไม่มีกระสุน นะครับมันก็ไปไม่ได้ฉะนั้นผมคิดว่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่บรรดาพรรคการเมืองนักการเมืองต้องพูดความจริงกับประชาชนด้วยนะครับว่า นโยบายไหนมันทำได้ไม่ได้เช่นเวลาคุณบอกขึ้นค่าแรงเนี่ยคุณไปจบสั้นๆแค่นี้แต่คุณต้องปราศัยอธิบายด้วยนะครับขยายความด้วยค่าแรงตัวเลขเท่านี้จะขึ้นในปีไหน นะครับแล้วถ้าความเสี่ยงที่มันจะไม่เป็นล่ะ ที่มันจะไม่เป็นจริงล่ะ นะครับอันนี้สำคัญนะครับถึงมีการกำหนดไว้ว่าพรรคการเมืองเวลาจะหาเสียงที่มันต้องใช้งบประมาณเนี่ย ต้อง declare กับประชาชน declare กับคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยว่าไอ้ไอ้เม็ดเงินขนาดใหญ่ขนาดยักษ์เนี่ยงบประมาณจะเอามาจากไหน มีที่มาอย่างไรที่สำคัญ วิธีใช้คืน ถ้าไปกู้ไปยืมมาเนี่ยจะมีวิธีอย่างไรซึ่งผมว่าดีนะครับมันทำให้ มีการคำนึงถึงวินัยการเงินการคลังด้วยไม่ใช่ใช้กันสุรุ่ยสุร่ายเพราะนักการเมืองมาแล้วก็ไปใครมาก็ลดแลกแจกแถมอ่ะ แต่ไอ้ไอ้เงินที่แจกของที่ลดที่แถมเนี่ยมันเป็นภาษีประชาชน ไม่ใช่เงินในกระเป๋าของนักการเมืองนะครับเป็นภาษีประชาชน แล้วคุณมาแล้วก็ไปนะครับแต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ปัญหาที่คุณสร้างไว้เนี่ยประชาชนเป็นคนแบกรับ เหมือนนโยบายใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์ที่ผ่านมานะครับหาเสียงสวยหรูแต่สุดท้ายมันไปไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าสังคมประชาชนต้องมาตามเช็ดตามล้างตามใช้หนี้กันอยู่อย่างที่เห็นกันครั้งนี้ก็เหมือนกันควรเป็นบทเรียนให้กับทั้งพรรคการเมือง นักการเมืองและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยครับว่านโยบายแบบไหนจะทำได้จริง ไม่ต้องสุดโต่งมากหรอกครับแต่ต้องทำได้ในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมแล้วความเสี่ยงน้อยที่สุดและที่สำคัญต้องเอาความเสี่ยงมาพูดกันด้วยว่าโอกาสที่มันจะไม่สำเร็จมีกี่เรื่องโอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์เพราะอะไรยังไงผมว่านี้จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ย มันสามารถสร้างไอ้ social contract หรือหรือสัญญาประชาคมได้อย่าง อย่างจริงจังและก็คาดหวังได้นะครับ